ครับ
โปรดทราบผู้โดยสารที่ถึง
ผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ
เร็วขบวนรถเลขที่
วันนี้มีรถพิเศษครับ
113 กรุงเทพปลายทางนครศรีธรรมราชเที่ยวกำหนดเวลา 7:35 น.เมื่อมาถึงในสถานเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสัมภาระของท่าน
Eastern Oriental Express นะครับ สิงคโปร์ชานชาลาที่ 3 นะฮะขบวน 951 รถด่วนพิเศษ ออก
ขึ้นบนรถได้บนชานชาลาที่นั่ง
5:50 นะครับ เป็นรถที่หรูมาก
โปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาประมาณ3 นาทีจะได้กำหนดเวลาขบวนและชานขบวนรถเลขที่341กรุงเทพปลายทาง
ค่าโดยสารนี่หลายตังค์นะครับ มี
7 นาฬิกา
ตู้สังเกตการณ์นะครับ ท้ายขบวน
ออกจากสถานีกรุงเทพเวลา7 นาฬิกา
นี่ครับ Welcome aboard นะครับ Restaurant Saloon มีบาร์ด้วยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ออกมานั่งถ่ายรูปอะไรได้ครับ ตรงท้ายขบวน
โปรดทราบผู้โดยสารที่อยู่สถานีลงมาสถานีรถชานเมืองขบวนรถเลขที่317กรุงเทพปลายทาง
นี่ครับน่าจะเป็นห้องอาหาร
เวลา 7:05 น.เมื่อถึงสถานีเรียบร้อยแล้วโปรดนำสัมภาระของท่านขึ้นบนรถได้ในชานชาลาที่1ขณะนี้ขบวนรถชานเมืองขบวนรถเลขที่217กรุงเทพปลายทางเพชรบุรีเที่ยวกำหนดเวลา
นะครับ
7:05 น.
นี่เป็นห้องเคบินนะครับแล้วเป็นทางเดินแคบๆตรงนี้เห็นมีพนักงานเดินผ่าน เขาอยู่ในระหว่างการจัดเตรียมนะครับ
ขบวนรถ
บางกอก นะครับไปสะพาน ริเวอร์แควนะครับก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ สะพานมรณะแล้วก็ไปกัวลากังซาแล้วก็ไปสิงคโปร์ครับออกไปถึงสิงคโปร์ คือใน ยุโรปเนี่ยเขามีขบวนอย่างคล้ายๆอย่างเงี้ย เมื่อก่อนวิ่งจากปารีสตุรกีหรืออะไรสักอย่างเนี่ยฮะ เป็นขบวนหรูหรานะครับเพราะสมัยก่อนเนี่ยการเดินทาง ยังลำบากอยู่นะครับตอนนู้นนะครับแล้วตอนหลังเขาก็เอาธรรมเนียมเนี่ยมา ทำที่ ในตะวันออกนะครับก็คือใน แถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยสิงคโปร์ไปเชียงใหม่อะไรเงี้ยนะฮะ จริงถ้ามีรถไฟเชื่อมระหว่าง ไทยนะครับเข้ากัมพูชาและกัมพูชาต่อตอนนี้ขาดประมาณสัก200 กิโลนะครับ จากกัมพูชาเนี่ยพนมเปญต่อไปที่โฮจิมินห์ซิตี้นะฮะ เราก็จะ นี่ครับเป็นห้อง คนก็เริ่มเข้ามานะครับ ก็สามารถเชื่อมเข้ากับระบบรถไฟนะครับแล้วก็ ไป ได้ถึง ต่อเข้าเมืองจีนนะครับคือเมื่อไหร่เราต่อเข้าเวียดนามได้เนี่ย เราเข้าถึงเมืองจีนแล้วก็เข้าถึงยุโรปได้ ถึงวันนั้นเนี่ยอาจจะมีขบวนรถที่เป็น นี่เป็นลายปลานะครับ อาจจะมีรถที่เป็น ขบวนที่ วิ่งจากยุโรปมาถึงสิงคโปร์จริงๆนะครับผ่านเมืองไทย นะฮะ ก็หวังไว้ในอนาคตครับ เขาจะเป็นตู้นะครับมีตู้นอนอยู่สองฟาก นะครับหน้าหลังแล้วก็ ด้าน ท้ายก็จะด้านตรงกลางก็จะเป็น ห้องอาหารแล้วก็มี บาร์มีอะไรเงี้ยครับ ครับคงไม่เดินไปถึงตรงนู้นนะครับยาวละ
3 กรุงเทพปลายทางนครศรีธรรมราชเที่ยว 1
ครับนี่ก็เป็น ห้องสังเกตการณ์นะครับท้าย
35 ปี จากเที่ยวขบวนหนึ่งชานชาลา9ค่ะขอบคุณค่ะ
ขบวน
Attention please, passenger number 173
ก็ออกมากินลมชมวิวถ่ายรูปตรงนี้ได้ ข้างในนี่ปลูกไม้อย่างดีครับ
And destination นครศรีธรรมราช Destination นคร
สุดยอดครับ นี่ข้างๆเป็นอุตราวิถีนะครับขบวนรถจากจีนที่เราซื้อมา